วันนี้นะคะน้องหมูแดง โอ้โห เอา อะไร
อ้าวกันนั่นอีกทีนี้เอา
อะไรนั่นหนักกว่าเสียทีกันได้ยังไง
ย่านเสียเปรียบกันนะ
โอ้ยตายแล้ว
ก็ย่านเสียเปรียบกันนะ
โอ้โห แล้วก็เสียเปรียบกันได้ไง ตายแล้ว โอ้โห เราถมคัน บ่อ มันซุดนะคะนี่ แล้วก็เดี๋ยวเคลียร์ เพราะว่ามันเป็น คันบ่อด้วยนะคะนี่ น้ำที่มันมาแรงๆมันก็ขาดนะคะ แล้วก็ โอ้ยตายแล้ว ทำไมจะมาแพ็คคู่แท้หนอ ตากล้องก็เลยไม่รู้จะถ่ายอันไหนก่อนดี จากแม่นว่าจะถ่ายอันไหนก่อน เฮ้ย ตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะถ่ายอันไหนก่อนดี โอ้แม่บัวเขียวก็ติด อ่ะ เรามาดูน้องเล็กของเราดีกว่าน้องหมูแดง เธอ ยังไงดี โอ้ย เราไปใกล้ไม่ได้นะคะอันตราย แต่ก็ต้องเทให้หมดก่อนนะคะ โอเคก่อน ตอนนี้กำลังขุดหลุมนะคะให้รถดำดินลงมาก่อน ได้แค่นั้น หรือยังไง รอก่อน เราเป็น ทีมงานที่ทำงานกันเป็นทีมนะคะ คันนี้ติดคันนั้นก็อยากติดบ้าง <laughs> อุ้ย ดินมันซุดนะคะยมยาบยมยาบเลยป่ะเนี่ย โอเคน้องหมูแดงขึ้นได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดู แม่บัวเขียวสิ